เลื่อยโซ่ต่อให้แรงแค่ไหนคมแค่ไหนใช้ไปสักพักนึงเดี๋ยวโซ่ก็หมดคมนะครับวันนี้ผมจะมาลับคมเลื่อยโซ่ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับโดยเลื่อยประจำบ้านของผมนะครับก็จะเป็นเลื่อยโซ่โอซุกะ OCCS 430 ตัวนี้เลยนะครับเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาใช้งานง่ายนะครับความเร็วโซ่ 10 เมตรต่อวินาทีครบชุดพร้อมใช้งาน 3 ใบเทามีทอนเท่านั้นนะครับอุปกรณ์ก็จะได้แบตเตอรี่ 5 แอมป์ 1 ก้อนแล้วก็แท่นชาร์จนะครับตะไบหางหนูมาแล้วนะครับตัว 4 มิลนะครับก็วิธีลับนะครับก็ถอดแบตออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็หาที่วางแบบว่าให้มันมั่นคงนิดนึงนะครับ ฟันเลื่อยนะครับจะมีอยู่สองฝั่งนะครับเราก็ลับทีละฝั่งนะครับผมโดยใช้ตะไบนะครับหางหนูนะครับแทงเข้าไปนะครับผม นะครับข้างละประมาณ5 ครั้งนะครับ ก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆ เราลับเสร็จฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตะไบหรือว่าเราแทงใบโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับลองสัมผัสดูนะครับคมขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองตัดไม้ดูนะครับหลังจากที่ลับคมแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆคมขึ้นมาเลยนะครับและนี่ก็คือเทคนิคลับฟันเลื่อยโซ่แบบง่ายๆตามสไตล์ช่างสามัญประจำบ้านถ้าชอบเทคนิคง่ายๆแบบนี้ติดตามผมไว้เลยนะครับหรือถ้าหากสนใจเลื่อยโซ่โอซุกะสามารถดูที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับผม